มื้อนี้ทางสะดวงกะสิพาปะนาง ไปซื้อตั้งอี้ได้เหมือน
ไปซื้อโต๊ะอี้
เก้าอี้คนไทยเอิ้นมันบ่
เออเก้าอี้
เก้าอี้
เออเบิ่งปากเก้าอี้รอเรือให้มันเป็นรอเรือซอเสือคือซอเสือ
เห็นบ่ โดย
อันนี้เชื้อมันบ่แม่นเด้
กะ
ซอเสือ
สิไปซื้ออันตั้งมาไว้ซื้อกะสิมอบเงินให้ปะนางก่อน100,000กีบเนาะอันเป็นเงินให้ซื้อน้ำซื้อกระแป้งก็แล้วแต่เพิ่นเนาะก็เป็นเงินทางแม่วิคือเก่าอะไรเนาะพี่น้อง
ก่อนสิไปนั่ง
ที่เพิ่นให้ปะนาง100,000กีบแล้วก็ให้สะดวง100,000เนาะแล้วก็ สะดวงก็ สิขอบบุญขอบคุณแม่วีแล้วก็พี่ๆทีมงานทุกคนอยู่ฝั่งไทยเลยเนาะที่เพิ่นซื้อ อันของขวัญให้สะดวกเนาะพี่น้องสะดวกก็ดีใจหลายเนาะที่คุณแม่เพิ่นซื้อให้เนาะโดยก็ตื่นเต้นเนาะพี่น้องเนาะ ของขวัญนั่นก็คือเนาะที่แม่เพิ่นซื้อให้สะดวกนั่นก็คืออันทองคำ1 สลึงเนาะพี่น้องที่ สะดวกใส่เมื่อวานนี่เนาะใส่ไปเพื่อนแม่จอนเนาะเป็นอันใส่ซอยเนาะใส่ซอย1 สลึงเนาะโดยก็ดีเซ็ตเซ็ตเซ็ตให้มันเหลื่อมมิ่งมิ่ง
ถูกหรือแพงเอาแดงไว้ก่อน <laughs> ฮะ
สิถึงลือแพงเอาแดงไว้ก่อน
ถูกหรือแพงเอาแดงไว้ก่อนหมดแล้ว
ซบบ่มีแดงเออซบบ่แดงบ่มีแห้งย่างคือเขาว่าบ่
กับมีแห้งที่เก่าได้ล่ะ เออ
<laughs> เบิ่งนมร้านเพิ่นก็ซื้อมาให้เมื่อกี้นี่แกมาสองกล่องเลย
โอ้ยบ่งามสำนีสิงามสำใดเนาะ งามน้องข่อยแหน่สุมเจ้าเอ้ย
บ่ลมมาผู้ขายนะเมื่อกี้นี่ผู้บ่าวได้น่ะขายนะ
จักแล้วยันผัวเขา
<laughs>
<laughs> เขาไม่ได้ติดป้ายว่าผัวข่อยเด้อผัวข่อยเด้อเขาไม่ได้ติดว่าซั่นนะ
ผู้บ่าวคนจีนเนาะ คนจีนเหรอวะ
โอ้ยคนลาวหั่นแหละ
สองหน่วยนี่500,000นะพี่น้อง เออสองหน่วยว่ะ <laughs> สี่หน่วยนี่500,000หน่วย125,000
เห็นว่ามันนี่ งามต้องมาเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้ว ขาดแต่ขู่แล้วมันนี่หาผู้ใดมานั่งเฮียงเนาะ
อืม
พอได้สิได้นั่งจูจีเนาะ คืออยู่เด้อ
<laughs>
เจ้าสิเอาคนลาวบ่ผู้นั่งเฮียงหรือเจ้าสิเอาเวียด เอาลาวก็เอาแล้วไทยก็เอาแล้วพออยากได้จีนแล้วมันนี่ เจ้าอยากได้จีน เออบ้านนี่มีอยู่ได้
สบายดี
โดยสบายดี
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC กันเมื่อสุขุสุขคนเนาะบ่ว่าทางในและต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวดวงสาวลาวเนาะพ่อแม่พี่น้อง
อย่าหัวไปเลย
แนมอย่างพนักแนมสะดวกเลยสะดวกอย่าหัวอย่าหัวพี่น้องเพิ่นมีพิรุธแต่แนมแล้วเพิ่นต้องมีพิรุธเนาะโดย มื้อนี้ทางสะดวกแล้วกับปะนางเนาะสะดวกกับมาเปิดคลิปอยู่พี่แหละพี่น้องบนเก่าเนาะอยู่อัน วงเวียนไดโนเสาร์เนาะมื้อนี้ก็มากับปะนางสองคนมื้อนี้ก็เอาเพิ่นมานำเนาะพี่น้อง เมื่อวานนี้หลังจากที่เฮาไปเฮือนแม่จอนเป็นแนวใดเมื่อวานนี้
กระมวลคือคืนอยู่เด้
ม่วนบ่ ตอนนั้น คลิปสุดท้ายสะดวกบ่ได้ถ่ายเนาะเมื่อวานนี้แบตเมิดพี่น้องเพราะว่า สะดวกถ่าย3คลิปนะก็แบตเหลือ 40% เนาะ
ซาจอนผ้ามวนกับมวนน้ำซาจอนมา
โดย ว่าในสุพรรณม่วน2คนคลิปสุดท้ายสะดวกว่าสิถ่ายแต่ว่าบ่ได้ถ่ายแบตเมิดก็เลยว่าเศร้าซาบ่ถ่ายเนาะพี่น้องเนาะมาเฮือนจังได้สากแบตเมื่อวานนี้โดย วันนี้ทางสะดวกก็สิพาปะนาง ไปซื้อตั้งอี้ได้เหมือน
ไปซื้อโต๊ะอี้
เก้าอี้คนไทยเอิ้นมันบ่
เออเก้าอี้
เก้าอี้
เออเบิ่งป่านเก้าอี้รอเรือให้มันเป็นรอเรือซอเสือคือซอเสือ
เห็นบ่ โดย
อันนี้เชื้อมันบ่แม่นเด้
กะ
ซอเสือ
สิไปซื้ออันตั้งมาไว้นั่งอยู่เตาถ่านเนาะเพราะว่าอยู่เตาถ่านมันบ่มีตั้งนั่งเนาะพี่น้องเนาะมีกะซองอันมันฮักเลยพี่น้องกะนั่งได้แต่สำนั่นเนาะแต่ทางคุณแม่วีเพิ่นเทนเพิ่นก็เลยอยากให้สะดวกไปซื้อตั้งมาไว้นั่งเนาะแล้วก็ อีกประมาณ 3-4 มื้อเพิ่นสิมี งานเลี้ยง
อ้าวก็อยากทานอยู่ได้เนาะซื้อต่างนี่สิมีดองอันปะนางบ่
ปะนางอันเสียผัวแล้วบ่ฮอนยามหนาวเลย
คือสิซื้อต่างมาอยู่เตาถ่านเนาะ
เจ้าอยากได้ผัวแล้วฮอนยามหนาวเลย
อยากได้อยู่หยัดหนาวอะไรก็เช่าเนาะ
อยากได้อยู่ โอ้หนาวแล้วก็เศร้าบ่แล้วหนาวก็เอาเลยแล้วปฏิเศร้าแนวใด <laughs> มื้อนี้ก็ลมแห้งๆพี่น้องมื้อนี้มีลมนะปะนางเนาะ
ก็เว่าหยอกกับลูกกับหลานสิแหละ
บ่เว้าหยอกแล้วเว้าอะไรไปได้
อ่ะมันบ่มีผู้เอาดิซะ
เดี๋ยวข่อยสิหาคู่ให้ใหม่มื้อแลงข่อยสิจัดการให้เลยซะ สิโทรบอกบ่หรอบ่รอดลงมาหาปะนางแน่สิวะ
แล้วก็บ่มักข่อยเด้ซะ
แล้วบ่มักเจ้าบ่
เออ
เด้เด้
อะไร
เด้
บ่ เดี๋ยวค่ะข่อยสิไปกินข้าวน้ำลายอยู่บนห่มใหม่ค่ะ
อัน มีคนมานอนในนี่เนาะพี่น้องผู้บ่าวเนาะบอกปะนางพาผู้บ่าวกำลังกินข้าวได้อ
ห่มใหม่ค่ะ สิได้ไปผากท้องผากใส่นะอยู่
เออ กะสะดวกมาเปิดคลิปอยู่นี่แหละจะหน่อยกับสิพาปะนางไปซื้อตั้ง เมื่อเตาถ่านเนาะพี่น้องแล้วก็ ก่อนสิไปซื้อก็สิมอบเงินให้ปะนางก่อน100,000 กีบเนาะอันเป็นเงินให้ซื้อน้ำซื้อกระแป้งก็แล้วแต่เพิ่นเนาะก็เป็นเงินทางแม่วิคือเก่าอะไรเนาะพี่น้อง ที่เพิ่นให้ปะนาง100,000 กีบแล้วก็ให้สะดวก100,000เนาะแล้วก็ สะดวกก็ สิขอบบุญขอบคุณแม่วีแล้วก็พี่ๆทีมงานทุกคนอยู่ฝั่งไทยเลยเนาะที่เพิ่นซื้อ อันของขวัญให้สะดวกเนาะพี่น้องสะดวกก็ดีใจหลายเนาะที่คุณแม่เพิ่นซื้อให้เนาะโดยก็ตื่นเต้นเนาะพี่น้องเนาะ ของขวัญนั่นก็คือเนาะที่แม่เพิ่นซื้อให้สะดวกนั่นก็คืออันทองคำ1 สลึงเนาะพี่น้องที่ สะดวกใส่เมื่อวานนี้เนาะใส่ไปเพื่อนแม่จอนเนาะเป็นอันใส่ซอยเนาะใส่ซอย1 สลึงเนาะโดยก็ดีใจเนาะแต่ถ้าสะดวกหาเงินซื้อเองนี่ก็เพื่อสิได้เนาะพี่น้องเนาะ สะดวกไปซื้อ
พันไปเถอะหาจนแขวขาวก็ยังบ่ได้
ตอน คำ ทองคำช่วงนี้ก็ขึ้นหลายเนาะพี่น้องสะดวกไปซื้อมื้อน่ะกับป้านางเนาะป้านางเนาะ
แม่น
อัน7,800,000เนาะพี่น้องสะดวกไปซื้อตอนน่ะ อันคำก็ บ่ลงเดี๋ยวนี้มีแต่ขึ้นไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ
จะขึ้นแต่ว่าเงินลงแต่ทองบ่ลงเนาะ
โดย เงินลงทองขึ้นแต่ต่อไปทองก็สิขึ้น <laughs> แต่ว่าเงิ
อยากได้แล้วไปหาเขิงเอาผู้เห็นบ่กับเจ้าเขิงเอา
นนี่ยังบ่ฮู้เนาะ บ่แล้วเฮาน่ะมีแต่ทองคำดำได้เฮาน่ะทองคำแท่งได้เฮาน่ะ <laughs> ทำธุรกิจมืด <laughs> เนาะโดยแล้วก็สิเอาให้ป้านางก่อนเนาะเอาเงินให้ป้านางเนาะพี่น้องสะดวกก็เว้าคือๆกะๆเอ้ยให้บ่ป้านาง
ว่าให้หั้นแหล้วเนาะค่ากาแฟเนาะ
ให้ก็จะน้อยก็ซื้อแต่บัตรเติมเงินโทรหาผู้บ่าว
กะคะแนนมีผู้รับกะสิสมัครอยู่เด้ล่ะเติมก็เติมไปเถอะ
<laughs>
พอได้เบิ่งได้หยังนำมีหูมีตาเนาะกับเจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเคยเติมเงินให้ผู้บ่าวอยู่บ่หรือว่าบ่
บ่
บ่เคย
เฮ้อ
มีแต่ผู้บ่าวเติมให้บ่
ผู้บ่าวก็ยังบ่เติม <laughs> เติมเองลิ้นเอง
<laughs> เติมเองลิ้นเองโทรไปหาผู้บ่าวดูอยู่กับบ่จัก
ฮะ บ่นะบ่มีนะ
เสียงรถขึ้นมาดัง
เสียงรถผู้ใดว่าคือเสียงเจ็บท้องนี่
เอาปานางไปนำเนี้ย คือสิขี่ม่วนเนาะ เดี๋ยวเอาเงินให้เพิ่นกับพี่น้องพ่อเพิ่นดีใจเนาะเลย
นี่แหละเมื่อนี้ก็เก็บฐานใส่กันได้ขวดฐานไว้อยู่
แล้วก็เดี๋ยวก็จะเอาเงินให้ว่าวันนี้ก่อนนะพี่น้องแป๊บหนึ่ง
ว่าได้
เงิน
<laughs> นั่นแหละ
<laughs> ป้านางนี่กันเนาะเงินที่น้ำสะดวงถืออยู่ตอนนี้เนาะเหลือจากที่เฮาจ่าย หมดทุกคนเมื่อวานนี้แล้วก็ซื้อสิ่งซื้อของเฮ็ดน้ำกระปุ้นเฮ็ดลาบเนาะก็เหลือเงินน้ำสะดวงอยู่ตอนนี้4,900,000กับ52,000กีบเนาะพี่น้อง ว่านี่สะดวงจ่ายไปทั้งหมดรวมทั้งอันค่ะไปตลาดซื้อเครื่องซื้อของแล้วก็ จ่ายให้กับทุกๆคนนั่นทั้งหมดเนาะพี่น้องที่สะดวกเอาลงในคลิปอะไรเนาะ รวมทั้งหมดเงินอยู่23,500,000กับ31,000กีบเนาะ สะดวกก็ได้จดเสร็จเจียไว้ค่าใช้จ่ายยังแม่นท่านจะได้จดเสร็จเจียไว้เมื่อเนาะแล้วก็มีบัญชีข้างในเนาะพี่น้องสะดวกเฮ็ดแต่ละอย่างเนาะโดยเราเงินเหลือเท่าใดเท่าใดสะดวกก็ได้แจ้งผู้ใหญ่เพิ่นไปเมิดเนาะโดย ก็เงินเหลือนำสะดวกอยู่ตอนนี้4,900,000กับ52,000กีบ ก็สิให้ป้านาง100,000กีบสะดวก100,000เนาะโดย ป้านางเลี้ยงข่อยเด้อ
คะแนนบ่ให้ข่อยนี่เขาบ่แบกตังค์เมื่อให้เจ้าเด้
<laughs>
<laughs> สี่หน่วยผุนนักแท้ๆเด้
น่ากลัว
เออ ข่อยสิได้แบกตังค์ให้เจ้าได้เจ้าบ่จ้างข่อย
เจ้าสิแบกข่อยเมื่อก็แบกเนาะ
<laughs>
เอา100,000ค่ะขนมเด้อ
เด้อได้แล้ว
<laughs> นี่ว่าจะซื้อมาเติมเงินอากาอันนี้เงินสะดวกเนาะอัน
เด้อ
เดี๋ยวปิ่นทางแกซ้อนบ่ถึง
ฮะนี่แม่นเลยเนาะ
<laughs> ทางแกซ้อน
ทานแกจอนเนี่ยเพิ่นเครียดเด้
โดย กะเงินจำนวนนี้ก็สิใส่น้ำมันรถเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าน้ำมันรถก็หมดเลยได้นี่
เด้อ
ออกกันเพิ่นๆเป็นยังใส่น้ำมัน
โห รถเจ้า
เอารถเจ้าก็ขี่นำกัน
เออข่อยนั่งเฉยๆข่อยบ่ได้ขับ
โอ้นั่งเฉยๆนั่งเฉยๆบ่ได้ขี่ว่า
ข่อยเอาเวียนใส่รถข่อย เออ เออ
<laughs> โดยกะ อยากให้ป้านางขอบคุณคุณแม่วิเพิ่นเนาะ
โดย
อวยพรอันน่ะให้สะดวกเลยก็ได้เดี๋ยวเพราะว่าสะดวกนะอวยพรบ่อยากเป็นปานใด
ฮะ
เอาปะนางต่างหน้าเลยเนาะพี่น้อง
เออ บัดเทียงอาเนี่ยคือเทียงเป็นแถวเนาะ ก็ขอบขอบใจเด้อแม่วิทีมงานแม่วิ อันให้เงินลูกหลานมาสำนี่ไหลหาเจ้าร้อยเท่าพันเท่าให้เจ้าอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงเด้อความเจ็บจะได้ความไข่อย่ามีมีแต่ความสุขความเจริญเด้อแม่วิเอ้ยสาธุ
สาธุเนาะโดยสะดวกกะขอให้แม่วิและกาพี่ๆทีมงานทุกคนอยู่ฝั่งไทยเนาะสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้มีความสุขตลอดปีและก็ตลอดไปเนาะอยู่เป็นโฮมโพโฮมไซให้ลูกให้หลานให้อันคนทุกข์คนยากแบบนี้ตลอดไปเนาะแล้วก็ทำงานธุรกิจหน้าที่การงานหยังก็ขอให้เจริญก้าวหน้าเนาะเงินไหลนองทองไหลมาเนาะโดย
โดย น่าติดพันแหละ
นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเนาะร่ำรวยร่ำรวยเนาะสาธุเนาะ
สาธุ
โดยปานนี้ก็สิพาป้านางไปซื้อเก้าอี้แล้วก็สิให้เพิ่นแบกมาแต่ห้างพุ่นล่ะพี่น้องบ่ฮู้ว่า
ใส่งานปะอันอาอีกเลยนะ
เฮาสิอั่นได้ไปซื้ออยู่ใกล้หรืออยู่ไกลเนาะหัก
ซื้อไก่แน่มันก็แบกไก่แน่
ไปตลาดมากินนี่ก็คือบ่เห็นสตังค์
เอาแบบใดเอาแบบพิงบ่
ยังบ่ฮู้เดี๋ยว
หรือเอาแบบหนังแค่
เอาแบบเฮาไปซื้อให้บ่าวจำม่ำตอนนั้นเฮาซื้อไปแล้วเฮาลืมเลย
เบาจะมั่มกับสี่ขา
ก็มันก็สี่ขาหมดหั้นแหละแต่ว่ามันมีแนวอิงบ่หรือบ่มี
อยากได้แนวพิงสะบ่บ่แม่นแนวอิงเด้แนวพิง
แต่พี่ว่าอ้าวบ้านข่อยเอิ้นอิงในบ้านข่อย
เออแนวพิง
<laughs> มื้อนี้พี่น้องใส่ลายเนาะมื้อนี้มื้อวานนี่เพิ่นใส่เสื้อสีขาว
<laughs> ลายเสือลายเสือ
มื้อวานนี่โอ้เพิ่นนั่นน่ะกับเสี่ยวเพิ่นพี่น้องแต่ว่าสะดวกเสียใจอยู่บ่ได้ถ่ายคลิปเนาะมื้อวานนี่เนาะ เดี๋ยว
อ้าวเขาว่าเอาปะนางไปบรรทะ
ไปปะทะกับแม่จอ
แม่จอนเออก็บ่ได้ตั้งโตแล้วก็สินก็บ่นุ่งแล้วเออว่าเอาไปบรรทะเนาะ
<laughs> นุ่งส่งบ่ นุ่งส่งบ่เมื่อวานนี่
เออนุ่งทรงและเตรียมเลยเนาะ
เออมื้อนี้เพิ่นใส่ลายได้ลายแบบว่าเลื่อมๆนะพี่น้องนุ่งสิ้นได้มื้อนี้ได้ นุ่งสิ้นบัดมื้อวานนี่ไปขึ้นเฮือนใหม่แม่จ้อน่ะเพิ่นนุ่งส่งเพิ่นบ่นุ่งสิ้นเนาะพี่น้องเนาะโดย เดี๋ยวโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวสะดวกสิพาปานางไปซื้อตังค์อีกก่อนเนาะเดี๋ยวไปพบไปพ้อกันที่เตาถ่านเนาะโดยสบายด
สบายีดี เห็นมั้นี่ลูกเอ้ย
ตอนนี้ก็พาปานางเพิ่นซื้อตังมาเลยเนาะพี่น้องเพิ่นสิลองเย็นเหล้าเย็นเบียร์ลองเบิ่งเพิ่นว่ามันสิคือบ่
อืม
สี่หน่วยเนาะปานาง
สี่หน่วยมันก็ได้หน่อยคนเลยเนาะ แต่ว่ามันก็บ่สมมาบ่สมตังว่ะเตียง
<laughs> เตียงบ่สมตัง
ตังบ่สมเตียง
ตังบ่สมเตียง
เออเพราะธรรมดามันต้องมีโต๊ะมันก็คือเนาะ
เอา
โอ้ย
แพมาเสร็จพร้อมเด้ออันเด้อ ปะนางเพิ่นแบกมาแต่ลักสี่ฮอดอันลัก10เนาะพี่น้อง
เบิ้งแหละ เจ้าว่านักบ่
อัน ขาเล็กเพิ่นแบกมา
เจ้าชื่ออันเจ้าชื่อมาเห็นยังอันนี้นั่นตั้งงามๆนี่
<laughs>
งามเจ้า
สบายดีแม่
สบายดี
เออ
เจ้าสิกินได้
อันเพิ่นว่าเพิ่นสิหาคู่ให้ข่อยนี่ปีใหม่นี่
เออแล้วสิกินดองบ่หรือเห็นจังได
สิกินดองปะนางเด้ออกพรรษาเลย
กินดองปะนะปะนางบ่ออกพรรษานี่
ออกพรรษาเลยกินดองปะนางได้
แต่ว่าแล้วเพิ่นสิหาคู่ให้ข่อยก็บ่จักแล้วให้ข่อยไปซื้อตังค์อยู่นี่
ยังโตเลยเนาะ
เออยังโตแล้วมันนี่หั่นหลานข่อยก็นั่งก่อนเลยเนาะลองแล้วหา
โตแล้วก็ซื้อตู้มาว่าบัดนี้
เอายังมาแย่งเลยนี่
ซื้อตู้มาแล้วหาคู่เด้อบัดนี้อยากได้ตู้ได้ยัง
เออซื้อตู้มาเลย โอ้ยยังว่า
อุ้ยปะนางอยากได้ผัวแหละพี่น้องเอ้ยหอนยามหนาวเลย
บ่ธรรมดา
อันพระเอกเฮากับบริลงมาจากเถื่อ
เจ้า
โทรหาอยู่แต่ว่าขู่กะ
พระเอกก็บ่มาจักเถื่อบ่เห็นหน้าเห็นตาเลยพระเอกอะ
กะโทรเอาแน่ได้ตังงามละก็ได้ มาต้มไก่ต้มกาเย็นลาวเย็นเบียร์ละวะถามข่าวถามข้าวกันหึงก็ได้สิได้กินดองกินแดงตังก็ได้แล้วได้เฮ้ยเอ้ย
เออ
เป็นของไทยเนาะภาษาไทยเรียบร้อย
ท่านที่แต่ว่า
ระวัง ระวังสินค้าสินค้าอิหยัง สินค้าเลียนแบบ
เออเดี๋ยวอ่านบอก
15 ปีมันยัง15 ปีนะพนักงานดูหับประกัน15 ปีหน่วยหนึ่ง เจ้าว่าฮอดบ่15 ปี
กันแตกกันเล่ากันวิน15 ปี
ฮอดบ่เลย
คะแนนจับวีจับวีกะ
อัน
หนึ่งมือ
ปะนางเพิ่นเป็นผู้เลือกเนาะตังนี่ก็เพิ่นเป็นผู้เลือก
งามคือคนเนาะ
แม่นนั้นเบิ่งคักแล้วบ่แม่นได้ตัวแตกมานำกับบ่จัก
ยังวะ บ่เลยว่า สีมือแล้วนะ
เออ เสร็จเสร็จเสร็จให้มันเหลื่อมมิ่งมิ่ง
ถูกหรือแพงเอาแดงไว้ก่อน ฮะ
สิถึงดูแพงเอาแดงไว้ก่อนอะ
ถูกหรือแพงเอาแดงไว้ก่อนหมดแล้ว
ซบบ่มีแดงเออซบบ่แดงบ่มีแห้งย่างคือเขาว่าบ่
กับมีแห้งที่เก่าได้ล่ะ เออ
<laughs> เบิ่งนมร้านเพิ่นก็ซื้อมาให้เมื่อกี้นี่แกมาสองกล่องเลย
โอ้ยบ่งามสำนีสิงามสำใดเนาะ งามน้องข่อยแน่สุมเจ้าเอ้ย
บ่ลมมาผู้ขายนะเมื่อกี้นี่ผู้บ่าวได้น่ะขายนะ
จักแล้วยันผัวเขา
<laughs>
<laughs> เขาไม่ได้ติดป้ายว่าผัวข่อยเด้อผัวข่อยเด้อเขาไม่ได้ติดว่าซั่นนะ
ผู้บ่าวคนจีนเนาะ คนจีนเหรอวะ
โอ้ยคนลาวหั่นแหละ
สองหน่วยนี่500,000นะพี่น้อง เออสองหน่วยว่ะ <laughs> สี่หน่วยนี่500,000หน่วยหนึ่งแสนสาวหา
เห็นว่ามันนี่ งามต้องหมดเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้ว ขาดแต่ขู่แล้วมันนี่หาผู้ใดมานั่งเฮียงเนาะ
อืม
พอได้สิได้นั่งจูจีเนาะ คืออยู่เด้อ
เจ้าสิเอาคนลาวบ่ผู้นั่งเฮียงหรือเจ้าสิเอาเวียด
เอาลาวก็เอาแล้วไทยก็เอาแล้วคอยอยากได้จีนแล้วมันเนี่ย
เจ้าอยากได้จีน เออบ้านนี่มีอยู่นะจีนเขามาถามชื่อถาด
หักนะ
มีจีนสามคนเขามาถามชื่อฐานบ้านนี่
ไทยก็เอาแล้วเออลาว
อัน
อันนั้น
ก็เอาแล้วอยากได้จีน
อันนั้นเลย
โอ้ภาษาเพิ่นนั่นอยากชื่ออันชอบเช่าหา เพิ่นนั่นเพิ่นอยากชื่อเป็นโลข้อยก็ไปถามว่าเพิ่นสิชื่อโลเท่าไหร่หั่นนะ
อันก็จะสิสั่งออกต่างประเทศเลยเนาะ
แม่นแล้ว
บ่
โลหนึ่ง 25
บ้านนี้นั่น
ธรรมดามันก็มีโต๊ะ
คันชื่อเป็นชอบแหละ
สูงๆอ่ะ
บ่เพิ่นว่าทานนะ
เขาอันอยากชื่อชอบเช่าหา
อืม
คันชื่อเป็นโลแล้วจักโลเท่าไหร่ข้อยก็บ่ได้ถามเพิ่น
เขาสิ
เจ้าคือว่าเจ้าว่าอาข่อยก็นั่นเด้สิขายอาข่อยอยู่
ก็บ่ฮู้เลยนะโตก็ลงความเว้าแหละก็วนน้ำเว้าน้ำทานแล้วเขาอยากชื่อเป็นโล
มาพี่แม่
ข่อยก็สิเจ้าขายอาข่อยอยู่สิจักสิขายขาดหรือบ่อาข่อยอะเนี่ย
สิ นั่งน้ำปลานางน่ะ
เพิ่นนั่น เพิ่นอยากชื่อเป็นโลว่ะคันชื่อเป็นชอบเพิ่นชอบเช่าหา
เมื่อเช้านี่เพิ่นขวัดถ่านเอาลามเอาลานนำนะพี่น้อง
แต่พี่ บ่ตังค่ะแต่พี่เพิ่นสิเอาสีขาซื่อๆบ่แบบบ่พิงหั่นนะข่อยก็เลยว่า
ยันเมาเหล้าเมาเบียร์บ่
เออยามเย็นมันก็พอได้พิง
ยามเมาติ
ยามเมาก็พอ
ยามเมาพ่อได้เถิงเนาะ
ยามเมาก็พอสิแบบว่าแนมเบิ่งกวดจังซี่อยู่
โอ้ เจ้าหันได้
คอยจะว่าได้ตังงามแบบนี้แหละปะนางชื่อตังงามแบบนี้มานั่น สงสัยปะนางหันสิกินดอก
เนี่ยวะ เนี่ยอันสิมีข่าวดีเหรอมา
อ้าวกะ
ยันว่ามีข่าวดี
นัดกันไปบึงบอกบึงหวะเลยเด้มื้อน่ะเด้ก็ใกล้เข้ามาเลยเด
อ่ะ คือว่าบุญชงเฮือบึงวะบึงยังโทรหากันว่าซั่นสิไปกินปลาเผาบ่หรือสิไป
้
เออ
กินหอยจีหรือสิจีหอยนี่แหละ
จังว่า บุญวาสนาสมพงษ์บ่ก็ยังบ่ฮู้
ให้ค่อย ไปนำแหน่เด้อ
ฮะ
ให้ค่อยหอยก้นไปนำแหน่
เดี๋ยววะ
พี่นางก็อยากไปคือกันคันมีผู้จ่าย
เดี๋ยว อย่าแต่บุญวาสนาบ่สมพงษ์หั่นแหละก็ว่าบ่เล่นไป
ปะนางเพิ่นยังบ่เปิดเผยเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นยังบ่เปิดเผย
วันที่เท่าไรเนาะบุญบ้านบึงวะนี่ก็ได้
อืม
ได้ยินว่าวันที่เท่าไรแหละนัดกันไปว่าซั่น
วันที่10ปลายบ่
บ่แม่นนัดใช้เตาถ่านบ่
ว่าสิพากันไปกิน หอยจีบ่หรือสิจีหอยหรือว่าปลาเผากุ้งเผานี่แหละบ้าน
บาดมืดบาด
โอ้ยเฮ็ด
บึงหวะ
แจ้งนะพี่น้อง
เวียกมันเมื่อยเลยเนาะก็หากินแซ่บๆแหน่จังหน่อยก็เรื่องนั้นก็ว่าหยอกกันซื่อๆเด้อเป็นเอาไว้ FC สิว่าโอ้ป้านางนี่เปิดใจอีหลีเด้บ่ทบ่
เด้อ เปิดใจอลีบ่ได้ตัวจะบ่ได้ตัวจะเปิดใจแท้
เอาคะแนนมีก็อีหลีอันนี้มันบ่มีก็เลยเว้าไปตามแรงตามลม
บ่ได้
ก็แรงล่มแหละพี่นางก็ได้ยินคือกันโทรกันไปบึงหวะบุญส่งเฮือวะ
โดยบรรยากาศอยากให้ทางแม่บนขอบบุญขอบคุณแม่วิเพิ่นที่ซื้อตั้งให้ในมื้อนี้4หน่วยเนาะโดย
กะ
ขอขอบคุณ
หาอย่าพาขอบคุณก็อยากได้อยู่แล้วตังค์สูงสูงๆนี่ได้ตังค์อันนี้ก็
โต๊ะ
มันบ่นั่น นะ
โต๊ะ
โต๊ะ
ก็ว่าโต๊ะที่ตั้งชุงๆว่ะ
เออก็แบบนั้นก็ได้อยู่เนาะ
เอาตัวสูงอีกบ่
อยากได้อีกตัวหนึง
มีแต่โต๊ะใหม่เท่านี้เลยนี่ดิ
ค่ะพี่นางถือเลข ย่างถึงเลขมืออื่นมืออื่นนี่
เอาเอา
แล้วที่นางที่ซื้อ
สมมติเข้าใจเพิ่น
ขอขอบมุกขอบใจแม่วิที่ซื้ออัน ตังย่างให้สี่หน่วยขอให้อยู่ดีมีแหงเด้อเจ็บอย่าได้ไข่อย่ามีขอให้มีแต่โชคแต่ลาภแต่หนีต่อไปกะ ขอให้เป็นห่มโพห่มไส้ให้ลูกให้หล้านต่อไปอีก มีอายุมั่นขวัญยืนเด้อสาธุ
โดยบัดนี้ป้านางเพิ่นก็สิไปขวัดถาดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
ขอทานไว้แล้วท่านได้เก็บ
บ่ได้ละจักสอบ
นะ
ได้จักสอบก็ทานไว้
ว่าท่านได้ยิบได้สี่สอบห้าสอบแล้วค่ะว่าท่านได้ยิบ
คอยก็เอาบักห้ำน้ำเหมือนเก็บผัดทานน้ำได้ หายทานฮักอะไรช้องสอบ
โดยเอาสบายดี
สบาย
โดย
สบายดี
บัดนี้ก็ซองสาวเพิ่นสิไปเก็บทาน
หน้าก็จักว่ามุมมามาอุปจักเลยขวัดทานแม่คูดแหน่เป็นแล่นมาขวัดของตัวเองอีก
บ่มุมบ่มุม
อันนี้ขนมก็ได้
คนทานก็เป็น คนทานก็เฮ็ดไปสิแหละ
เอ้ย โดยเนาะบัดนี้สะดวกก็สิจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะก่อนอื่นก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณแม่วิแล้วก็พี่ๆทุกคนเนาะอยู่ฝั่งไทยเนาะที่ ซื้อใส่ซอยข้ามให้สะดวกเนาะก็ขอให้ แม่แล้วก็พี่ๆทุกคนอยู่ดีมีแห้งเนาะเจ็บจะได้ไข่ยามีเนาะโดยลำลำรวยๆเนาะทำธุรกิจหน้าที่การงานหยังก็ขอให้เจริญเจริญเนาะโดยแล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณ FC เมื่อสุขุสุคนเนาะที่เบิ่งคลิปสะดวงแต่ต้นจนจบที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะก็ขอให้ FC สุขุสุคน ซื้อได้ขายมานเนาะ ครอบครัวอยู่ดีมีสุขเนาะร่ำรวยเงินทอง โดยจากคลิปนี้สะดวกขอตัวไปแล้วกล่าวเข้าว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี